สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ห้า มีนาคมค่ะ ความคาดหวังเงินเฟ้อสหรัฐเฉลี่ย ห้า ปีข้างหน้ายังคงมีแนวโน้มปรับตัวขึ้น ยืนยัน Reflation Theme ในปีนี้ เมื่อวานปิดที่ สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคม Inflation Hedge สินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อ สอง ตัวท็อปทะยานขึ้น ทองคำทะลุ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ บิตคอยน์พุ่งผ่าน หกหมื่นแปดพัน เหรียญ ขยับเข้าใกล้ All Time High แถว หกหมื่นเก้าพัน เหรียญเข้าไปทุกที นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อมั่นว่า ส่วนผสมปัจจัยมหภาคในปัจจุบันน่าจะผลักดันทั้งทองแท้และทองดิจิทัล เดินหน้าสร้างจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่องนับจากนี้ ภายใต้บริบทหลังจากมี Bitcoin Spot อี ที เอฟ มาเชื่อมโลกการเงินเก่าและใหม่เข้าไว้ด้วยกัน เราเลือกใช้เครื่องมือลงทุนที่สัมพันธ์ใกล้ชิดกับตลาดคริปโต คือ เค ที Blockchain ค่ะ ส่วนสัญญาณน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ร่วงแรงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่าจะโดน Sell on Fact หลังรับรู้ผลประชุม OPEC Plus ข่าวทั่วไปในตลาดอ้าง demand อ่อนแอเพราะสภาพอากาศอบอุ่น ส่วนจีนตั้งเป้า จี ดี พี ปีนี้โตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาด ตลาดหุ้นจีนเปิดลบเบาๆ แล้ว rebound นิดๆ ดัชนีฮั่งเซ็งฮ่องกงลงหนักกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของการซื้อขาย นักลงทุนรอฟังมาตรการกระตุ้นใหม่ๆจากที่ประชุมสองสภาในสัปดาห์นี้ ซึ่งเราเน้นให้เข้าซื้อสะสม เค ที เอ Shares ค่ะ Fund to Do เปิด สอง เกมใหม่เมื่อวาน เค ที Blockchain Target บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ Stop ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน เค ที Oil Target บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Stop ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และดอกจันนะคะ การลงทุนนี้เสี่ยงสูงสุดไม่การันตี ลงทุนด้วยเงินเย็นไม่มีภาระใช้จ่ายใน ห้า ปีค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสองจุดห้าเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวกรอบแคบๆ ส่วนทางตลาดภูมิภาคที่ปรับขึ้นได้ดี เหตุยังไร้ปัจจัยใหม่หนุน ขณะที่ตลาดยังรอตัวเลขเงินเฟ้อของไทยสัปดาห์นี้ รวมถึงตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรและอัตราว่างงานสหรัฐศุกร์นี้ ทางฝั่งของตราสารหนี้ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบหก ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบห้าบาทแปดสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยระหว่างวันเงินบาทยังไม่มีปัจจัยใหม่เคลื่อนไหวเช่นเดียวกับสกุลเงินในภูมิภาคที่ยังนิ่งๆและวิ่งในกรอบ ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้นทะลุระดับ สี่หมื่น จุดได้เป็นครั้งแรก โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่พุ่งขึ้นตามหุ้นกลุ่มเดียวกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันศุกร์ นิกิปิดไปที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อยเก้าจุดสองสาม จุด บวก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมสองสภาประจำปีของจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสามสิบเก้าจุดสามหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลดลงเล็กน้อยหลังการซื้อขายเป็นไปอย่างผันผวน ขณะที่นักลงทุนระมัดระวังในการซื้อขายก่อนการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานของสหรัฐ และก่อนที่คุณโจมพาวเวลประธานเฟดแถลงนโยบายการเงินต่อสภาคองเกรสสหรัฐในสัปดาห์นี้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าจุดแปดสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันหนึ่ง ร้อยสามสิบจุดเก้าห้า จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดจุดห้าหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันจันทร์ เนื่องจากนักลงทุนระมัดระวังในการซื้อขายหลังจากตลาดปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมา และก่อนการประชุมกำหนดนโยบายการเงินของ อี ซี บี ในสัปดาห์นี้ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหกจุดสี่หนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบจุดสามสาม จุด ลบ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ขณะที่ในสัปดาห์นี้นักลงทุนจับตาการเปิดเผยงบประมาณของอังกฤษ การประชุมของ อี ซี บี ข้อมูลการจ้างงานของสหรัฐ และเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองในจีนและสหรัฐ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบ Brent ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ลงไป หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบแปดดอลลาร์เจ็ดสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากที่กลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส มีมติขยายเวลาลดกำลังการผลิตน้ำมันโดยสมัครใจไปจนสิ้นไตรมาส สอง ปีนี้ เพื่อพยุงราคาน้ำมันในตลาด ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบสองดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปรับตัวเพิ่มขึ้นในการซื้อขาย โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายน ประกอบกับแรงซื้อทางเทคนิค สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายน บวก หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์สามสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ